ครับเราเรียนเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมไปแล้ว เราได้สูตรแล้ว เราเข้าใจสูตรมาแล้วทุกอย่าง เดี๋ยวทบทวนก่อน สูตรคืออะไร สูตรคือพื้นที่ผิวของปริซึมเท่ากับ สอง คูณด้วยพื้นที่ฐาน แสดงว่าขึ้นอยู่กับฐานนะว่าฐานเป็นรูปอะไร ถ้าเกิดฐานเป็นสามเหลี่ยม เราก็จะใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถ้าเกิดว่าฐานครูเป็นรูปสี่เหลี่ยม อ่า มีอยู่สองด้านอะที่เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน เราก็จะใช้สูตรกว้างคูณกับยาว เพื่อหาพื้นที่หนึ่งด้าน จากนั้นเอามาคูณสอง เพราะว่าฐานมีอยู่สองนะ มีอยู่สองฐาน แล้วก็เอาไปบวกจากสูตรนี้นะ ได้ฐานแล้ว เอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ซึ่งพื้นที่ผิวข้างของปริซึมหาได้โดยการนำความยาวรอบฐาน ถ้าฐานเราเป็นสามเหลี่ยม ความยาวรอบฐานเราก็ต้องเอามาทั้งสามด้านของฐานเนาะ เนื่องจากเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเกิดว่าฐานเป็นสี่เหลี่ยม เราก็จะเอามาทั้งสี่ด้านนะ เอามาบวกกัน จากนั้นเอาไปคูณกับความสูงของปริซึม เราก็จะได้พื้นที่ผิวข้าง แล้วเราก็เอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเพื่อให้ได้ทุกด้านของปริซึม ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาในการหาพื้นที่ผิวของปริซึมเนาะ ตัวอย่างที่หนึ่งนี้ แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว สี่ เมตร สูง ห้า เมตร จงหาพื้นที่ผิวของถังใบนี้ กว้าง สอง เมตร ยาว สี่ เมตร แล้วก็สูง ห้า เมตร เนาะ ดูออกใช่ไหม จงหาพื้นที่ผิว เราก็ใช้สูตรนี้เลยที่เราได้ศึกษากันมา เออ เราใช้สูตรนี้เลย เรามาดูที่วิธีทำนะ พื้นที่ผิวของปริซึม สองคูณพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ข้อนี้ก็จะได้เป็น กลัวมาเขียนนะ สองคูณพื้นที่ฐาน ฐานเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย เพราะว่ายาวไม่เท่ากันนะ ก็คือสูตรคือกว้างคูณกับยาว ใช่ไหม จากนั้นเอาไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ซึ่งสูตรคือ ความยาว รอบฐาน คูณกับสูงนะ อันนี้คือสูตรของพื้นที่ผิวข้างของปริซึม มันคือสูตรนี้ครูเอามากระจายต่ออีกนะ จะได้เข้าใจกัน ก็จะได้บรรทัดต่อไปคือ สอง คูณกับกว้างคูณยาว ข้อนี้ให้เราไปโฟกัสที่ฐานนะ ตอนนี้เราหาพื้นที่ฐานอยู่ ไปดูที่ฐาน กว้างเท่าไหร่ กว้างสอง ยาวสี่ ก็เป็นสองคูณกับสองคูณสี่ อ่า ดูวงเล็บให้ถูกนะ บวกกับความยาวรอบฐาน ฐานข้อนี้มองออกใช่ไหม เป็นสี่เหลี่ยม ถ้ามองไม่ออกครูจะวาด อ่ะ ฐานจะมีหน้าตาประมาณนี้ นี่เป็นสี่เหลี่ยม ใช่ไหม สี่ ฝั่งนี้สี่ ฝั่งนี้สอง ความยาวรอบฐาน รอบหรือยัง ยังไม่รอบ เราอย่าลืมว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม มันมีอยู่สี่ด้านนะ ฝั่งนี้ก็ต้องยาวสี่ เพราะว่ามันสมในกันนะ สองฝั่งนี้ และฝั่งสุดท้ายยาวสอง เนื่องจากสมในกับฝั่งนี้ นะ รวมกันสิ สอง บวกสี่ บวกสอง บวกสี่ จากนั้นคูณสูง สูงของปริซึมคือห้า คูณห้า นะ เราก็คูณห้า อ่ะ ทีนี้เหลือแค่การคิดเลข ครูขอคิดแบบเร็วๆเลย ครูดูแล้วว่านักเรียนน่าจะคิดกันได้นะ สองคูณสี่เป็นแปด ทำในวงเล็บก่อน ก็ได้แปดคูณกับสอง ซึ่งเท่ากับสิบหก จากนั้นเอามาบวกกับวงเล็บใหญ่ข้างหลังนะ ทำวงเล็บเล็กก่อน สองบวกสี่บวกสองบวกสี่ เป็นสิบสอง ใช่ไหม สิบสอง เอามาคูณกับห้า สิบสอง ห้า เป็นหกสิบ ก็ได้สิบหกบวกหกสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบหก ตาราง ข้อนี้หน่วยเป็นอะไร เรามาดู เขากำหนดให้แล้วเป็นเมตร เป็นเมตรหมดเลย เราจึงจะตอบว่าตารางเมตรนะ ที่เราทำผ่านมามีแต่ตารางหน่วยทั้งนั้นเลย เพราะเขาไม่กำหนด ข้อนี้เขากำหนดมาเป็นเมตร เราก็ต้องจึงต้องตอบว่าเป็นตารางเมตร เสร็จแล้วหนึ่งข้อ มีให้ดูอีกหนึ่งข้อ อ่า เป็นตัวอย่างที่สอง พื้นที่ผิวของปริซึมเท่ากับสองร้อยสี่สิบ แสดงว่าทั้งหมดนี้เท่ากับสองร้อย อ่ะ พูดผิด สองร้อยสิบ ตารางเซนติเมตร มาให้มาแล้วนะ สองร้อยสิบ ตารางเซนติเมตร ฐานของปริซึมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละห้าเซนติเมตร นี่ทั้งสี่ด้าน ฐานของมันทั้งสี่ด้าน แรงเงาไว้ ข้อนี้น่าจะเอาปริซึมเนี่ย ตบมันลงนอนลงฐานมันเลยต้องมาอยู่ข้างๆนะ ยาวด้านละห้าเซนติเมตร ถามว่าความสูงของปริซึมเป็นเท่าไหร่ เราก็มาแทนเลยสิ่งที่เราได้มา พื้นที่ผิวของปริซึมอ่าเท่ากับสองคูณพื้นที่ฐานบวกกับ พื้นที่ผิวข้างของปริซึม ข้อนี้พื้นที่ผิวของปริซึมให้มาแล้วเท่ากับ สองร้อยสิบ นะ เราก็เอามาคูณกับ สองคูณพื้นที่ฐาน ก็จะได้สองคูณพื้นที่ฐานข้อนี้เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสเราจะใช้ใช้สูตรการหาคือ ด้านคูณกับด้าน อ่าซึ่งข้อนี้ด้านคูณกับด้านมันคือห้าคูณห้า ครูใส่ไปเลยนะเป็น สองคูณกับห้าคูณห้า จากนั้นเอาบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ของปริซึมซึ่งใช้สูตรคือความยาวรอบฐานคูณสูง ความยาวรอบฐานห้าบวกห้าบวกห้าบวกห้า ห้าบวกห้าบวกห้าบวกห้า เท่ากับยี่สิบนะแสดงว่าความยาวรอบฐานคือ ยี่สิบคูณกับอะไร คูณกับความยาวรอบฐานคูณกับความสูง ซึ่งข้อนี้สูงเราไม่รู้ นี่เขาอยากรู้ไงความสูงของปริซึมเป็นเท่าไหร่ ครูจึงกำหนดไว้ให้เป็นตัว h แล้วกัน อ่า จากนั้นคิดเลข เพื่อ แก้สมการนี้ ก็จะได้ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสอง เป็นห้าสิบ ก็ได้ห้าสิบบวกกับ ยี่สิบ h อันนี้ครูถอดเอาวงเล็บออกนะมันคูณกันเขียนติดกันคือคูณกันเนาะอย่างที่เรารู้ จากนั้นแก้สมการ ห้าสิบ แก้สมการคือยังไงก็จะย้ายทุกอย่างเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ยย้ายออกไปจากตัวแปร ก็จะได้เป็นห้าสิบฝั่งนี้อยู่เป็นบวก เราก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง จริงๆมันเหมือนกับเราลบ ลบห้าสิบฝั่งนี้ครูก็ต้องลบห้าสิบฝั่งนี้ ดังนั้นฝั่งนี้หายไปอ่ามันรวมกันได้ศูนย์ไง แสดงห้าสิบจากอยู่ฝั่งนี้มาโผล่ฝั่งนี้กลายเป็นลบเนาะ ทีนี้ยี่สิบอยู่ฝั่งนี้ครูก็จะหารยี่สิบให้มันเหลือหนึ่งมันหายไปไง ครูหารฝั่งนี้ครูก็ต้องมาหารฝั่งนี้อีกยี่สิบเมื่อกี้ลบห้าสิบไปแล้วอ่าตัดกันเหลือหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ h ใช่ไหม มันเหมือนกันการย้ายก็จะได้เป็นสองร้อยสิบ ย้ายมาเป็นลบแล้วก็หารด้วย ยี่สิบมาฝั่งนี้เหลือ h เนาะ ทีนี้แก้สมการ เกือบจะเสร็จแล้ว สองร้อยสิบลบห้าสิบก็เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบส่วนด้วยยี่สิบ อ่า แสดงว่า h ของครูเท่ากับ แปด เนาะ หนึ่งร้อยหกสิบหารยี่สิบได้แปด อ่า ยี่สิบคูณแปด ยี่สิบ หนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณแปดเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ แสดงว่าข้อนี้สูงเท่ากับแปดเมตร ครูก็ตอบเลย เท่ากับแปดเมตร อ่า มีให้นักเรียนฝึกทำนะ นี่ เดี๋ยวพวกเราได้ฝึกทำกัน